สวัสดีค่ะ วันนี้มีผ้าลายสิงคโปร์มาแนะนำนะคะ ใครที่ยังไม่เคยมีลายสิงคโปร์ก็ควรจะมีติดตู้ไว้นะคะ ราคาแค่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้นะคะ ผ้าตัวนี้เป็นลายลายขนนกนะคะ สีชมพูนะ ตัวนี้เป็นลายทั้งผืน เราเรียกว่าลายสิงคโปร์นะคะ ตัวนี้นะคะค่ะ ราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ ผ้าซับน้ำทุกผืนนะคะ สีต่อไปนะคะ เป็นเขียวมิ้นท์นะคะ เขียวมิ้นท์นะ ราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะจ๊ะ ค่ะ เขียวมิ้นท์นะคะ ปลายเป็นสีม่วงนะ เป็นลายขนนกนะคะ ลาย ต่อไปนะคะ สีส้มอิฐนะคะ ลายตัวนี้เราจะเรียกว่ามันเป็นผ้าลายสิงคโปร์ค่ะ เป็นชื่อ เป็นชื่อผ้าของเขานะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นส้มอิฐนะ ราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะจ๊ะ ต่อไปสีแดงจ้ะ สีแดงนะคะ แดงนะ ต่อไปสีน้ำเอ้ยสีฟ้าเข้ม สีฟ้าเข้มนะคะ สวยมากค่ะ ฟ้าเข้มนะจ้ะ ใครสนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ แค่ร้อยสามสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ ต่อไปค่ะสีน้ำเงินนะ สีน้ำเงินนะคะ น้ำเงินนะ ต่อไปค่ะ เป็นสีม่วงค่ะ เป็นม่วงหวานนะ ตัวนี้เป็นม่วงหวาน สวยทุกผืนค่ะ ราคาแค่ร้อยสามสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ สวยมากค่ะ ใครสนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ ร้านเรามีเก็บเงินปลายทางนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ